ครับสวัสดีครับ ช่องถาวรคุยไปเรื่อยนะครับ ขอขอบคุณครับสำหรับการติดตาม และยินดีต้อนรับครับ สมาชิกที่ว่าเข้ามาใหม่นะฮะ วันนี้เราจะมาคุยเกี่ยวกับเรื่อง ความรู้ครับองค์ประกอบความรู้ในการใช้รถใช้ถนน คือว่าคุยกับความรู้ของตัวเราก่อนว่าเรารู้เรื่องอะไร นะฮะ อย่างหลักๆเกี่ยวกับเรื่องคุยเรื่องเกี่ยวกับเรื่องรถก็ต้องเอ่ยเกี่ยวกับว่าความรู้ เกี่ยวกับเรื่องรถก่อนพื้นฐานว่า รถมีองค์ประกอบเช่นใดในก่อนที่ว่าเราจะใช้ในการ ขับขี่นะครับ การใช้รถของเราคือ หลักๆฮะสัญญาณไฟครับ เอาสัญญาณไฟก่อน ไฟเลี้ยวบ่งบอกเกี่ยวกับเรื่องอะไร คือการเราเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา แล้วไฟเบรกล่ะ ไฟเบรกอยู่ตรงไหน ไฟเบรกคืออยู่ด้านท้ายของรถ นะครับ จะส่งสัญญาณในขณะที่ว่าเรา ขับรถไปข้างหน้าแล้วเราต้องการที่ว่าจะเบรก นะครับ ต้องการที่จะเบรกหรือหยุดหรือชะลอตัว เพื่อให้รู้ว่าเรากำลังจะเลี้ยว หรือเพื่อให้รู้ว่าข้างหน้ามีอุปสรรคในเส้นทางที่ว่าเรากำลังสัญจรอยู่ เราถึงได้เบรกนะครับผม ตรงนี้จะเป็นลักษณะของไฟออกมาเป็นไฟสีแดงนะครับ ซึ่งว่าเป็นไฟเบรก ส่วนไฟถอยหลัง ไฟถอยหลังนี่คือจะส่งแสงสว่าง ให้เราค่อนข้างได้เห็นว่า เราขับรถถอยหลัง เราจะเห็นจากไฟจากด้านท้ายของเรา ซึ่งว่าไปกระทบกับ วัตถุชนิดใดชนิดหนึ่ง ให้เราเห็นว่าลักษณะของ ตัวที่ว่าเราถอยรถออกไป เรา เห็นในมุมจากกระจกนะครับ ส่วนการสัญจร ที่สำคัญที่ว่าแพ้ไม่ได้เลย เกี่ยวเรื่องการขับรถกลางค่ำกลางคืน คือไฟหน้านะฮะ เราสำคัญมากในการขับรถสัญจรในยามค่ำคืน เราเห็นเขาแต่เขาไม่เห็นเรา อันนี้ค่อนข้างจะอันตรายนะครับผม และอีกสิ่งหนึ่งที่ว่าสำคัญ ไม่แพ้กันและก็ไม่ยิ่งหย่อนไปกว่ากันเลย คือสัญญาณแตร สัญญาณแตรนี่ถามว่าจะช่วยเราในขณะ อะไร สัญญาณแตรจะช่วยส่งสัญญาณในลักษณะของการที่ว่าขับรถทางร่วมทางแยก หรือออกรถมาโดยที่ว่าไม่ได้ทันระมัดระวังนะครับ เราก็จะช่วยในการส่งสัญญาณให้เขารู้ว่า คือเราได้ขับมาด้วยความเร็วหรืออะไรก็ตามนะครับ ให้เขาได้เห็นว่ารถเราของเรา ได้มาถึงณจุดจุดหนึ่งที่ อาจจะเกิดอันตรายได้ เลยได้ส่งสัญญาณแตรเพื่อเตือนภัยให้เขาได้รับรู้นะครับ ส่วนอย่างที่สองคือ คนครับ เรารู้ไหมว่า ตัวคนคือเราต้องรู้อะไรบ้างนะครับ การรู้ ของคนคือ 1 เราต้องรู้เกี่ยวกับเรื่อง ตัวป้าย ป้ายบังคับ ป้ายเตือน นะครับ ป้ายบังคับ ป้ายเตือน หรือป้ายบอกสถานที่ ใดๆก็ตามที่ว่า เราจะต้องศึกษาและหาความรู้ ตรงนี้ให้เป็น พื้นฐานในการเดินทางนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราไม่เข้าใจ ข้อกฎบังคับของ ตัวป้ายหรือลักษณะป้ายแต่ละลักษณะในการขับรถที่ว่า เป็นเส้นทางนั้นๆ คือป้ายจะบ่งบอกเราได้หลายๆอย่าง ในลักษณะของเส้นทางการเดินจราจรในเส้นทางที่ว่าเราไม่เคยชินหรือเราไม่เคยทาง เขาจะบอกลักษณะเราได้ว่าเส้นทางนั้นๆจะเป็นลักษณะเช่นไร นะครับ หรือไม่งั้นก็ ความรู้ของเราคือมีเกี่ยวกับเรื่องอะไรอีก เกี่ยวกับเรื่องเส้นถนน เส้นถนนบ่งบอกอะไรเราได้อีก จะบ่งบอกว่าเส้นทางตรงนี้ลักษณะ ควรเลี้ยวไหม ควรแซงไหม เป็นที่คับขันไหมนะครับผม แล้วก็แบ่งเส้นถนน ซึ่งให้เห็นชัดว่าเป็นเส้นแบ่งถนนของไหล่ทาง หรือเป็นทางเลนสวนนะฮะ ค่อนข้างจะชัดเจน หรือเป็นเส้นทางที่ว่าเป็นเส้นห้ามจอดทับ นะครับ เนื่องจากว่ามีรถวิ่งเข้าออกอยู่ ตรงนี้เขาก็จะเน้นโดยที่ว่าไม่ให้รถเข้าไปจอดหรือ ไป คือก็ห้ามนะฮะ ไม่ให้จอด เพราะว่ารถที่ว่าออกจากตรงนั้นมาเขาจะได้วิ่งสัญจรไปได้นะครับ แล้วส่วนที่เราจะรู้ต่อไปคือรู้อะไรอีก นอกจากพวกเส้นแล้ว มีเส้นสีขาว เส้นสีเหลืองนะฮะ แล้วก็แผ่นป้าย ที่ว่าแผ่นป้ายบังคับ นะครับ แผ่นป้ายเตือน นะฮะ หรือแผ่นป้ายที่ว่า แนะนำสถานที่ต่างๆนะครับ ที่ว่าจะบ่งบอกเราได้ แล้วสิ่งที่ว่าเรารู้เรื่องอะไรอีกในการใช้รถของเราคือ ไฟเขียว ไฟแดงไฟเหลือง ไฟแดงนะฮะ ซึ่งตรงนี้เรารู้แล้วเราเข้าใจไหม ไม่ใช่ว่าไฟแดงแปลว่าไปนะฮะ ไฟเขียวแปลว่าไปนะครับ แล้วก็จะมีไฟเหลืองที่ว่า ตัวนี้คือชะลอให้หยุดนะครับ ไม่ได้ว่าเหยียบเพื่อเร่งให้ไป นะฮะ ส่วนไฟแดงนี้คือแน่นอนครับ ต้องหยุด ต้องจอดและหยุดเลยนะครับ คือไม่ให้ขับเคลื่อนตัวรถไป ในเส้นทางที่ว่านั้นๆ หรือว่าเนื่องจากเราเจอไฟกระพริบ เป็นไฟแดง คือจอดแล้วค่อยเคลื่อนตัวรถไปนะครับ ส่วนไฟสีเหลืองคือพอเราเห็นแล้วคืออะไรฮะ ชะลอรถนะครับ แล้วก็ค่อยๆเคลื่อนตัวไป นะครับ ส่วนไฟเขียวนี่ก็ยังไงก็คือไปนะครับ โอเคนะฮะ เริ่มเข้าใจในระดับหนึ่ง บ้างหรือยังครับ คราวนี้สิ่งที่ว่ายิ่งใหญ่ และเหนือจากการที่ว่าเรารู้เกี่ยวกับเรื่องรถแล้ว คือเรารู้เรื่องอะไรอีก เกี่ยวกับตัวของคนเราแล้ว สิ่งที่ว่าขาดไม่ได้คือเราต้องมีถนนเอาไว้ให้การสัญจรในการขับเคลื่อนตัวรถของเราเพื่อเดินทางไปสู่สิ่งที่ว่าเราต้องการ หรือจุดมุ่งหมายที่ว่า เราจะไปณสถานที่นั้นๆนะครับ ไม่ใช่ว่า ขับไปโดยที่ว่าไม่จำเป็นทางไม่จำเป็น ไปเขาให้เลี้ยวก็ไม่เลี้ยวเขาให้เลี้ยวขวาคุณก็เล่นเอาซะตรงเนี่ยเขาให้เลี้ยวซ้ายคุณก็เล่นซะ นู่นเลยฮะลงเกาะกลาง คันนาหรือไม่งั้นก็ไปเที่ยวอยู่แถวไหล่ถนนนะครับ ซึ่งอันเนี้ย เราต้องเข้าใจในเส้นของถนน หรือแผ่นป้ายที่บอกทางเรานะครับ มันเป็นองค์ประกอบของความรู้ทั้งหมด ที่ว่าเราจะเข้าใจแบบไหนเข้าใจยังไง ถ้าเราเข้าใจ เส้นทางเราเข้าใจใน สถานที่หรือทางนั้นๆที่ว่าแผ่นป้ายมีบอกเตือนเรา นะครับ อย่างลักษณะของการที่ว่าขับรถ ในลักษณะของการขึ้นเนินหรือลงเนินควรใช้เกียร์ต่ำ นะครับควรใช้เกียร์ต่ำขึ้นเนินก็ควรใช้เกียร์ต่ำ เพราะไม่งั้นเดี๋ยวรถขึ้นไม่ไหว นะครับแต่รถเดี๋ยวนี้สมัยใหม่แล้ว ถนนหนทางดีขึ้นเยอะไม่เหมือนกับเมื่อก่อนเมื่อก่อนนี้คือขึ้น ทางชันทันทีหรือขับในเส้นทางที่ว่าคดเคี้ยวในเส้นทางที่ว่าลาดเอียง มีลักษณะของการขับรถต้องระมัดระวังสูงนะครับเพราะว่าเส้นทางไม่ได้ทันสมัยอย่างกับสมัยนี้ส่วนสมัยนี้ทางหนทางดีขึ้นด้วยกำลังแรงรถดีขึ้น การใช้รถใช้ถนนค่อนข้างคล่องตัวสูงนะครับ ส่วนการใช้เกียร์ต่ำในลักษณะของการลงเนิน ช่วยเรื่องอะไรครับ ช่วยฉุดรั้งเครื่อง ถนอมเบรก นะครับ ตรงนี้เราจะมาพูดเกี่ยวกับ เรื่องของการที่ว่าเราลดแรงรอบเครื่องตรงนั้นมันเป็นเรื่องที่ว่า เดี๋ยวเอาไว้ทีหลังนะครับเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่ว่าต้องใช้ทักษะของผู้ขับ นะฮะ ส่วนที่ว่าเราจะมาคุยกันหลักๆเกี่ยวกับเรื่องการใช้รถใช้ถนนใช้รถ และความรู้ที่ว่าเรารู้เนี่ยเราจะรู้เกี่ยวกับเรื่องอะไรบ้างนะครับหลักๆก็จะมีประมาณนี้คือ1เรารู้เกี่ยวเรื่องรถ2เรารู้ตัวเราเองดีไหมนะฮะแล้ว3คือสถานที่ที่ว่าเราขับรถไป ได้พบได้เห็นประสบ กับชีวิตตัวเราเองในเส้นทางที่เราเดินทางไปนะครับ ตรงนี้ยังไงขอฝากไว้ประมาณนี้ก่อนนะครับผม แล้วจะมาทำคลิปเพิ่มเติมไปเรื่อยๆนะครับ เพื่อเป็นทักษะและการใช้รถใช้ถนนนะครับ เพื่อพิจารณาวิจารณ์กันได้นะครับ ฝากช่องถาวรคุยไปเรื่อยด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะครับผม สวัสดีครับ